มีบางคนบอกนะครับว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์นี่ใกล้เจ๊งแล้วนะหรือเจ๊งแล้วนะมองนั้นเนี่ยครับมันจริงหรือเปล่านะเรามาคุยกันในเรื่องนี้เนี่ยครับนะว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์นี่เจ๊งแล้วหรือว่าใกล้เจ๊งแล้วจริงไหม นะมีคนพูดกัน อยู่ระยะหนึ่งเหมือนกันเนี่ยครับโดยเฉพาะพวกที่ ฟังไม่ได้สับจับไปกระเด้งไอ้จับไปกระเดียดเนี่ยครับจะพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะนะครับความจริงแล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ คือเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยก็มีพวกนักการเงินนักธนาคารเนี่ยนะครับนักการธนาคารเนี่ยก็ ออกมาวิเคราะห์กันเนี่ยครับบอกว่าตลาดมันย่ำแย่ใหญ่แล้ว มันจริงหรือไม่นะครับนะบางคนบอกว่าเนี่ยมัน ใกล้จะพังทลายแล้วนะเพื่อนผมเป็นนายกสมาคมนายหน้าที่สิงคโปร์ส่งมาให้ดูเนี่ยทางพิมพ์ The Nation The Nation เนี่ยครับก็ออกข่าวนะครับว่าโอ้โหตัวนี้แย่หนักแล้วนะผมก็เลยบอกไว้ว่าจริงๆอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ไม่เป็นยังไงกันแน่เรามานั่งคุยกันสักหน่อยนะครับผมก็เคยไลฟ์ไปบ้างในเรื่องนี้เนี่ยครับแต่ว่าวันนี้มาคุยกันใหม่นะครับคือที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ไปแก้ตัวหรือไม่ได้ไปส่งเสริมพวก นักพัฒนาที่ดินหรือนายหน้านะครับทั้งที่อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ทั้งสองอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะครับไม่ได้ไปโกงใครนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือว่าที่บอกไม่ได้เป็นนายหน้าไม่ได้พัฒนาที่ดินเนี่ยเพราะว่าผมเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินนะเป็นคนที่สำรวจวิจัยด้านเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับก็เลย มีข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วภาวะตลาดมันเป็นยังไงกันแน่นะใกล้เจ๊งแล้วจริงหรือเปล่าทำนองนั้นเนี่ยครับนะก็เลยถ้ามีโอกาสนี่ มาฟังกันดูแล้วกันนะครับ คือประการแรกเนี่ยก็บอกว่ามันแย่เนี่ยนะดูจากอะไรอ่ะนะดูจากว่าการเปิดตัวโครงการใหม่มันน้อยลง อันนี้ก็จริงนะครับปกติเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยการเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่เฉพาะในกรุงเทพนะประมาณ หนึ่งแสน หน่วย กรุงเทพ หนึ่งแสน หน่วยต่างจังหวัดประมาณสัก หนึ่งแสน หน่วยรวมแล้ว สองแสน ต่อปีนั่นนะครับนะ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ยเราคาดว่าจะเกิดเพียงแค่ สามถึงสี่หมื่น หน่วยเท่านั้นเอง อาจจะ สามหมื่น หน่วยเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็อาจจะเป็น สี่หมื่น หน่วยก็ได้เพราะถ้ามี ช่วงปีช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีการเปิดตัวมากขึ้นกว่าครึ่งปีแรกที่เราดูจากแนวโน้มการเปิดตัวเนี่ยครับจะเป็นอย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าปีที่แล้วเปิด หกหมื่น ปีที่แล้วเปิดปีที่แล้วเปิด หกหมื่น ปีนี้เปิดแค่ สามสี่หมื่น มันก็หายไปประมาณเกือบครึ่งนะครับดูแล้วเหมือนกับว่าสถานการณ์ไม่ดี ซึ่งก็จริงเหมือนกันนะครับคือว่าถ้าเกิดสถานการณ์ดีๆคงเปิดกันใหญ่เลยอะนะแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังซื้อก็อาจจะลดน้อยลงนะครับมีหนี้ครัวเรือนบ้างนะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ สภาพคล่องอะไรต่างๆเนี่ยครับคนก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อบ้านนะครับดังนั้นก็เลยเปิดตัวโครงการน้อยลง แต่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้ามันเปิดตัวกันทะเลอะทะล่าเปิดตัวกันเป็นแสนนะไม่ดูมาตามาตาเรือเลยเนี่ยครับลุยไปเปิดตัวเป็นแสนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดเปิดตัวเป็นแสนเนี่ยก็ต้องเกิดฟองสบู่ใช่ไหมครับ อุปทานหรือ supply เนี่ยมันเป็นแสนแต่ demand อาจจะมีแค่ สามหมื่น สี่หมื่น อันนี้แสดงว่ามัน oversupply นะเกิดปัญหา oversupply ก็คือแบบว่ามีการผลิตล้นเกินความต้องการ นะอันนี้ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งละถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ เจ๊งเราเนรนาดหมดนะส่วนที่มันผลิตออกมาเกินเนี่ยก็ต้องวอดมาลายหายไปนะอันนี้เป็นวิกฤตอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น แต่อันนี้ไม่มีวิกฤตตอนนี้นะไม่มีวิกฤต ที่บอกไม่มีวิกฤตเพราะอะไรเพราะว่า ผู้ประกอบการก็ปรับตัวผลิตน้อยลง ปรับตัวผลิตน้อยลงเนี่ยก็เลย ทำให้ไม่มีฟองสบู่ไม่มี ฟองสบู่แตกเพราะว่าไม่มีแบบว่าเกิดผลิตล้นมากเกินไปใช่ไหมครับ และในครึ่งปีแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมีการเปิดตัวโครงการใหม่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วย น้อยมากเลยนะบางเดือนเนี่ยตอนบูมบูมเนี่ยเดือนนึงก็เปิดเป็นหมื่นหน่วยก็มีนะครับแต่เนี่ยครึ่งปีเปิดแค่ หมื่นห้าพัน ดังนั้นทั้งปีก็น่าจะเป็น สามหมื่น แต่ครึ่งปีหลังมันจะมากกว่า สามหมื่น ก็เลยอาจจะเป็นประมาณ สี่หมื่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาเป็นว่าเฉพาะครึ่งปีแรกก่อนนะครับเปิดตัวขึ้นมาอ่ะมีการเปิดตัวขึ้นมาแค่ หมื่นห้าพัน ดูแล้วมัน น้อยนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยมีการดูดซับอุปทานไปเนี่ยครับประมาณ สองหมื่นสามพัน อุปทานที่ดูดซับไปส่วนหนึ่งก็เกิดจากโครงการที่เพิ่งเปิดใหม่ หมื่นห้าพัน นี้นะครับแล้วก็เป็นของโครงการเก่าที่เพิ่งจะขายได้ในครึ่งแรกของปีหกแปดนี้เนี่ย จำนวนที่มีคนดูดซับซื้อไปเนี่ยครับมันประมาณ สองหมื่นสามพัน นะ สองหมื่นสามพัน หน่วยแต่จำนวนที่มีคนเปิดใหม่ร้อนออกมาเนี่ยมัน หมื่นห้าพัน แสดงว่าการเปิดใหม่น้อยกว่าการซื้อกันการซื้อไปนะครับอุปทานที่มันล้นเกินอยู่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะหดลงหดลงหดลงนะครับอันนี้เป็นข้อดีไหม เป็นข้อดีนะครับข้อดีที่ชี้ให้เห็นว่าตอนนี้ภาวะมันไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่เราโพธนากันว่ากันไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะครับนะลองว่าถ้าเกิดว่าเปิดตัวขึ้นมา หมื่นห้าพัน แล้วก็มีคนซื้อจริงหมื่นเดียวอ้าวชิปเปลี่ยนแรกอันนี้นะ แย่แน่ๆแล้วนะ นะแย่แน่ๆแล้วคือเปิดตัวเนี่ยมากกว่าการซื้อนะครับอันนี้ถือว่าจะต้องเกิดภาวะล้นตลาดเป็น oversupply ขึ้นมาแต่ตอนนี้ supply ที่ เหลืออยู่ทั้งหลายเนี่ยถูกดูดซับไปมากกว่าการเปิดใหม่ นี่คือข้อดีนะครับนะดังนั้นไม่ต้องห่วง ยังมีอีกนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้ยตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าจะเกิดสงครามราคาสงครามราคา price war นะจะเกิด price war ได้ยังไงนะก็คือมองว่าโอ้ต่างคนต่างลดราคาเพื่อที่จะหนีตายนะครับเพื่อที่จะหนีตาย มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับพอดีผมเนี่ยเป็นประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยสำรวจโครงการต่างๆทุกวันอ่ะส่งพนักงานเจ้าหน้าที่เราเนี่ยครับนักวิจัยเราออกไป survey ปูพรม survey ไปเรื่อยทุกวัน แล้วก็พบว่านะทุกไตรมาสเราไป survey ครั้งใหญ่ครั้งใหญ่เนี่ยทุกไตรมาสโครงการเปิดใหม่เลยไปทุกวันนะครับ เราพบว่าในแต่ละไตรมาสแต่ละไตรมาสเนี่ยนะครับ นะ ราคาขายเท่าไหร่กันแน่ นะปรากฏเราพบว่าที่เปิดที่ขายกันในปีสองพันหกสิบเจ็ดสิ้นปีนะครับกับที่ขายกันในกลางปีสองพันหกสิบแปดก็คือผ่านไปหกเดือนเนี่ย นะ ส่วนใหญ่แล้วนะราคาคงที่ไม่ได้ลด เพิ่มขึ้นก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงก็มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆอย่างนี้นะครับดังนั้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยราคาลดไปเฉลี่ยแล้ว ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ้าแล้วบางคนบอกว่ามันลดตั้งเยอะนะเช่นราคาสิบล้านลดเหลือแปด นะ อาจจะเหลือเจ็ดสมมตินะสิบล้านลดไปเหลือจริงๆไม่ถึงขนาดนั้นหรอกสิบล้านลดเหลือแปดอย่างนี้เป็นต้นนะครับมีเหมือนกัน แต่น่ะ มันเป็นความเท็จนะครับไม่ใช่ความจริงก็คือไอ้ไม่มันไม่เคยตั้งสิบล้านเลยอะ ปกติมันก็ตั้งแปดล้านอะไรทำนองนี้เนี่ยครับแล้วก็แกล้งบอกว่าเมื่อก่อนสิบล้านแต่ตอนนี้ลดเหลือแปดล้าน ให้คนตื่นเต้นนะคนคนตื่นเต้น ดีนะยังไม่ใช้กลยุทธ์แบบแม่ค้าตลาดนะ สวยบ้านหนึ่งหลายขายหลังละแปดล้านนะครับเราเขียนขึ้นป้ายเลยสี่ล้าน ขึ้นป้ายเลยสี่ล้าน นะแต่เขียนตัวเล็กๆตรงป้ายนะครับว่าครึ่งหลังแปดสี่ล้าน คือได้ซื้อทั้งหลังเนี่ยจะต้องจ่ายแปดล้านถ้าคุณซื้อแค่ครึ่งเดียว ต้อง สี่ล้านนะครับคงไม่เคยซื้อแค่ครึ่งหลังนะเพราะมันคงอยู่ไม่ไหวใช่ไหมครับนะอันนี้แบบกลยุทธ์แบบแม่ค้าตลาดเนี่ยครับเหมือนกับ ส้มเนี่ยนะโลละสิบบาทคือดูไกลๆนึกว่าโลละสิบบาทสมมตินะแต่จริงๆก็เขียนว่าครึ่งโลสิบบาทอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้เป็นกลยุทธ์แบบเล่นๆนะครับคงไม่มีใครทำ ทุเรศขนาดนั้นนะ ดังนั้นราคาที่ตั้งเนี่ยมันก็เลยตั้งเรียกว่าบอกผ่าน บอกผ่านไว้ก่อนเนี่ยเมื่อก่อนขายสิบล้านนะตอนนี้ขายแปดแต่จากฐานข้อมูลเดิมเนี่ยมันไม่มีใครขายสิบล้านนะครับ มันเจ้าเนี้ยมันไม่เคยขายสิบล้านเจ้าเนี้ยมันขายแค่แปดล้านเหมือนเดิม แล้วราคาไม่ลดหรืออาจจะมีบ้างเช่นเมื่อหกเดือนที่แล้วอาจจะขายแปดล้านสาม แปดล้านสองนะตอนนี้ลดมานิดนึง ไม่ได้ลดมาสิบกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างที่ว่าเพราะค่าเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่มีบางโครงการเนี่ยครับลดลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็มี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ลงมาเนี่ยครับมีอยู่จำนวนหนึ่ง ที่ลดไปป่าเนี่ยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีแต่ประเภทลดทีเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มี <laughs> ไม่มีดังนั้น no worry นะอันนั้นเป็นแค่พูดเฉยๆหรือบางทีมีเหมือนกันนะลดจริงๆแต่มี unit เดียวพอไปถึงเราไปเข้าที่ sales office อยากจะซื้อเนี่ยราคาถูกเนี่ย ขอซื้อหน่อยก็บอก sorry หมดแล้ว <laughs> มีหลังเดียวหรือสองหลังหมดแล้ว นะอาจจะแกล้งเปิดไว้อย่างนั้นแหละนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นคอนโดที่ห้องมันแบบว่ามุมอับแสงส่องไม่ค่อยถึงนะไอ้ตรงนั้นเราก็อาจจะ discount เอามาลดราคาเพื่อจูงใจให้ขายออกไปให้หมดนะเป็นอย่างนั้น นะ ดังนั้นไอ้ประเภทที่ลดราคากระหน่ำเนี่ยครับเกิด price war อะไรเงี้ยไม่จริงนะครับไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะไอ้ price war เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อว่ามันแบบเกิดวิกฤตหนัก แล้วก็มีคนพูดอีกนะในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่เป็นฝ่าย banker ทั้งหลายเนี่ยเอามานั่งคุยต่อยหอยกันเนี่ยนะครับนะบอกว่า ตลาดอสังหาตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันย่ำแย่ยิ่งกว่าร้อยปีเรียกว่าในรอบหนึ่งร้อยปี เนี่ยไม่รู้เอาอะไรมาพูดนะในรอบหนึ่งร้อยปี นะครับผมก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยปีเหมือนกันถึงแม้น่าจะแก่มากแล้วเนี่ยนะครับนะไม่มีนะแล้วเราถอยหลังไปดูสิปีนี้ปีพุทธศักราชนะเขาบอกว่าอะไรนะให้ปัดนะปัดนะปัดยังไงไม่รู้นะก็ทำไม่เป็นซะด้วยนะครับแล้วก็ไลฟ์ส่งเดชไปอย่างนั้นแหละนะครับ <laughs> อ่ะเขาบอกว่า ร้อยปีเนี่ยรอบร้อยปีมันแย่สุดในรอบร้อยปีมันจริงเหรอ ปีนี้ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดร้อยปีที่แล้วก็คือปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตอนนั้นนะเราเพิ่งเลิกสงครามโลกครั้งหนึ่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับเศรษฐกิจเริ่มกำลังฝืดเคืองย่ำแย่หนักมากจนกระทั่งเราต้องดุลข้าราชการออก ดุลออกไปก็คือแบบว่าเอ่อเรียกว่าปล่อยให้ ไปทำมาหากินทางอื่นนะอย่ารับราชการเลยเพราะราชการไม่มีเงินจ้างแล้วนะครับตอนนี้มีไหมดุลข้าราชการออกไม่มีนะไม่มีดุลข้าราชการออกนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็เกิดวิกฤตตอนที่มี การปฏิวัติจากสองสี่เจ็ดห้าใช่ไหมครับแล้วก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง สองพันสี่ร้อยแปดสิบกว่าเนี่ยครับแล้วก็สิ้นสุดเอาสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดอะไรเงี้ยเนี่ยครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ฝืดเคืองขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เกิดสงครามอินโดจีนนะสู้กันไปสู้กันมาในเวียดนามแบ่งเส้นขนานที่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยนะเวียดนามเหนือเวียดนามใต้แล้วก็เริ่มต่อสู้กันจนถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าๆตรงนั้นตอนนั้นนี่ ประเทศไทยเนี่ยมีคนบอกว่าอาจจะล้มด้วยซ้ำไปเพราะว่าเวียดนามไปแล้ว ลาวไปแล้วเขมรไปแล้วคงจะมาเขมือบไทยในเร็ววันนี้แหละนะครับ ตอนนั้นสถานการณ์แย่กว่านี้เยอะเลยนะความมั่นคงเนี่ยครับนะ ดังนั้นจะไปบอกว่าร้อยปีเนี่ยครั้งนี้เนี่ยหนักสุดในรอบร้อยปีมันจะไม่เป็นความจริงเลยนะครับและหลังจากมีสงครามแล้วเนี่ยนะครับอินโดจีนแล้วเนี่ยพอสงบปุ๊บก็จะมีเรื่องของ ลดค่าเงินบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สมัยป๋าเปรมใช่ไหมครับมีเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ นะมีอะไรต่างๆหลายหลายอย่างดังนั้นจะบอกว่าตอนนี้แย่สุดในรอบร้อยปีเนี่ยก็เลยเป็นการพูดไปอย่างนั้นเองนะครับเรียกว่าพูดช่วยๆไปอย่างนั้นแหละนะไม่ได้แบบว่าเป็นความจริงเลยแม้แต่น้อยถ้าเราตรองดูเนี่ยเราก็จะรู้นะครับอันนี้นี่ไม่ได้ไปแบบไปว่าใครนะแต่เราวิพากษ์สิ่งที่เขาพูดว่ามันไม่ถูกต้องตรงไหน นะไม่ได้ว่าใครเป็นส่วนตัวนะครับแต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ถูกต้องตรงไหนไหม เนี่ยไม่ถูกต้องตรงที่ว่าบอกมันรอบร้อยปีมันมั่วนะจะเกิด price war ก็มั่วนะครับนะหรือว่าเอ่อตอนนี้เศรษฐกิจมันฟองสบู่แตกก็ไม่จริงมันไม่มีฟองสบู่ด้วยซ้ำไปจะไปเอาอะไรมาแตกนะหรือว่าตอนนี้ตลาดอสังหาริมทรัพย์มันพังทลายที่ไหนได้ตอนนี้นะการเปิดตัวต่างๆยังดีกว่าช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ อีกนะปี สี่สิบ นี่เดือนปีนึงเนี่ยเปิดตัวแค่พันกว่าหน่วย สองพัน สามพัน เนี่ยครับอันนี้ยังเปิดตั้ง สามหมื่น นะทั้งปีหรืออาจจะถึง สี่หมื่น ด้วยซ้ำไปนะดังนั้นที่คิดว่ามันจะแบบหดตัวไปอย่างว่าอย่างนั้นมากมายเนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะครับนะดังนั้นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่ต้องกลัวบางคนบอกราคาบ้านจะตกคือถ้าบ้านใหม่มันไม่ตกใช่ไหมถ้าบ้านเก่าเนี่ยนะ ที่ซื้อมาเมื่อสักสามสิบปีแล้วเนี่ยเราหาข้อมูลมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับนี่มาหกสิบแปดใช่ไหมสามสิบปีผ่านไปสามสิบสี่ปีผ่านไปนะราคาก็ยังขึ้นขึ้นไปเรื่อยนะมีลงมาช่วงหนึ่งตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ แล้วก็ยังขึ้นขึ้นไปเรื่อยยกเว้นพวกคอนโดถูกๆอ่ะนะเมืองทองปลาทองช้างทองอะไรที่ทองทองนี่ส่วนมากมันทรุดโทรมไวนะครับมันราคาถูกก็เลยไม่ค่อยมีคนดูแล พอไม่ค่อยมีการดูแลดีเท่าที่ควรเนี่ยนะสาธารณูปโภคต่างๆก็ไม่ค่อยดีสาธารณูปการสาธารณูปการต่างๆก็ไม่ค่อยดีราคาก็ตกเพราะมันไม่ได้มีการดูแลนะครับสระว่ายน้ำใช้ไม่ได้นะครับหรือ สีก็เก่านะสาธารณูปโภคต่างๆก็ย่ำแย่ลิฟต์ก็ไม่ค่อยดีใช้ลิฟต์ไม่ค่อย work อะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญของเราเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าอย่างอื่นๆยังเพิ่มขึ้น นะดังนั้นบ้านที่สร้างเสร็จมานานแล้วเนี่ยถึงแม้มีค่าเสื่อมแต่ราคายังมากขึ้นมากกว่าค่าเสื่อมว่างั้น ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเป็นโครงการใหม่ๆก็ถือว่าเอ่อเรียกว่า ยัง ตกไปนิดหนึ่ง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะขึ้นก็มีลงก็มีแต่ตกไปแค่โดยเฉลี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นโครงการใหม่ๆที่เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ยครับมีเหมือนกันนะที่ราคามันหล่นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันแห่กันซื้อกันเยอะเก็งกำไรกันเยอะนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับมันก็เลยอาจจะมีราคาหล่นไปบ้างนะแต่ก็ไม่มาก ไม่ใช่หล่นแบบวินาศสันตโรอะไรพวกนี้เนี่ยครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยราคาบ้านมันจะยังไงก็ตามเนี่ยนะมันก็ยัง stable ค่อนข้างจะคงที่ ไม่เหมือนพวกคริปโตเคอเรนซีบิตคอยวันหนึ่งขึ้นลงปับปับปับมันก็ต้องมีคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังใช่ไหมครับอย่างที่เราทราบอยู่เนี่ยบิตคอยเนี่ยมันมีเท่าไหร่อ่ะ คนอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม account เนี่ยนะ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันครองส่วนแบ่งตลาดอยู่ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะสั่งขึ้นสั่งลงอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ นะเพื่อที่แบบว่าโอ้เราต้องเก็บบิตคอยไว้เพื่ออนาคตของตัวเองนะครับป้องกันเงินเฟ้ออะไรต่างๆไอ้พวกนี้มันโกหกเรา มันโกหกเรา เชื่อนะไอ้พวกที่เป็นกูรูตั้งตนเป็นกูรูคอยชักจูงให้คนลงเหวนะคนชักคอยชักจูงให้คนลงนรกเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปเล่นบิตคอยอะไรเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเก็บบิตคอยอยู่ไม่เยอะหรอก มันอาจจะมีอยู่สักเหรียญสองเหรียญเรื่อยอะไรมันเยอะมากนะครับ สมบัติอย่างอื่นก็มีมากกว่าเช่นเก็บเงินมากกว่าฝากแบงก์ไว้นะครับหรือซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะมากกว่า นะไอ้ที่บิตคอยเนี่ยคงจะซื้อให้จำนวนหนึ่งนั่นเองแต่โพธนาบอกว่าโอ้ลองเก็บบิตคอยเป็นอนาคต ไอ้พวกนี้เนี่ยนะพอราคาขึ้นหน่อยมันก็ขาย นะทำฟันกำไรนิดหนึ่งก็เอานะ กระจอกจริงๆเลยนิดหนึ่งมันก็จะเอานะแทนที่จะไปประกอบอาชีพสุจริตไม่อะนะรอมันขึ้นขึ้นลงลงขายกันไปแต่แสดงว่าเรามีความสามารถเราสามารถขายในราคาที่มันแพงๆแล้วจะไปซื้อคืนในราคาที่ถูกๆไปช้อนซื้อมาอะไรแบบนั้น แต่พวกนี้ส่วนมากไม่ค่อย work เจ๊งนะครับนะคาดการณ์ก็ผิดๆถูกๆเนี่ยครับนะมีโอกาสเจ๊งได้ ดังนั้นไอ้ที่คิดว่านะครับที่ว่าเราเอ่ออย่าไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เลยซื้อบิตคอยน์ซื้ออะไรพวกนี้ดีกว่าคงไม่ใช่เพราะว่าไอ้พวกนี้มันขึ้นลงผิดสังเกตนะครับนะเอาไปใช้คิดเป็นสรณะไม่ได้เมืองไทยเราก็บอกว่ากันนะว่าตกว่ามาไปนี้เนี่ยนะนักท่องเที่ยวมาเนี่ย จะให้สามารถที่จะแลกเอาบิตคอยน์ไปแลกได้แน่ มีคนทำแล้วนะไม่ใช่เพราะเมืองไทยเราเนี่ยครับ นักท่องเที่ยวที่เอลซัลวาดอร์ประเทศแรกที่แบบใช้บิตคอยน์เนี่ยนะครับนะประเทศแรกที่ใช้บิตคอยน์ส่วนมากก็จนๆนะครับหรือพวกประเทศในแอฟริกาก็พยายามที่จะเรียกว่า ใช้บิตคอยน์เหมือนกันนะพวกนี้ไม่รู้ถูกไอ้ บิตคอยน์มันซื้อไปหรือเปล่าเนี่ยครับผมไปเทศพวกนี้แต่ประเทศใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับนะ ที่เอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ให้นักท่องเที่ยวใช้บิตคอยน์เหมือนกันไม่มีใครใช้เลยครับหรือใช้น้อยมากไม่ significant เลยไม่มีได้ผลเลยนะครับเป็นแค่ราคาคุยเป็นกิมมิคอย่างนึงเป็นแค่แบบทำอะไรมันดูเท่ๆหน่อยนะว่าเนี่ยมีอย่างนี้เกิดขึ้น แต่ความจริงหาไม่ได้นะครับไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดนะแล้วก็พูดไปส่งเดชไปอย่างนั้นแหละเพื่อหาเสียงมันดูโอ้โหมันดีเท่มันเป็นสินค้าหรือเป็นเงินที่แบบว่ามันแห่งอนาคตนะครับนะจริงๆแล้ว ต่อไปอีกไม่นานเนี่ยจะมีเทคโนโลยีใหม่ที่มาแทนที่มาแทนที่บล็อกเชนอีก ดังนั้นพวกนี้ก็หายมาลายสาบสาบสูญไปในเวลาไม่ช้าแล้วก็ถูกหลอกกันทั่วหน้า เป็นอย่างนั้นนะครับ คนที่ ไม่โดนหลอกก็คือคนที่เจ้าของบ่อนเนี่ยนะนะคนที่ซื้อขายทิ้งแล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมทีเนี่ยไอ้พวกนี้ได้กำไร <laughs> แต่ว่าในกรณีของคนที่ไปถือบิตคอยน์ไว้เนี่ยเจ๊งแน่ๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ทำความเข้าใจร่วมกันเนี่ยครับแต่ว่ามันมีคนส่งเสริมเยอะเหลือเกินนะครับ มี influ นะมาชวนชักชวนให้เราไปนั่งเล่นพวกนี้นะมันเท่ดีเป็นของใหม่นะครับนะจริงๆของใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องดีเสมอไปเนี่ยครับบางทีมันแค่แฟชั่นแฟชั่นที่แบบว่าคนก็นับหน้าถือตาชอบแบบนี้หรือว่าอย่างนี้มันดีสมัยก่อนเนี่ย ละครน้ำเน่าเนี่ยบอกว่าพวกพระเอกหรือว่าพวก คนมีเงินภาพไปดีบอกเป็น developer นักพัฒนาที่ดินแน่ทีนี้แค่ดูทำไหนทันสมัยได้บอกโอ้ลองนั่งเล่นคริปโตอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าหลอกลวงประชาชนนะครับไม่ได้เป็นเรื่องจริงจริงจังเพราะอย่างที่บอกเนี่ยนะพวกกูรูทั้งหลายเนี่ยผมเชื่อว่าคงถืออยู่นิดเดียวแล้วก็ซื้อซื้อมาขาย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 ไปซื้อมาขายไปเนี่ยครับนะไอ้ประเภทที่แบบว่าจะเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติยาวนานเนี่ยไม่จริงอ่ะผมเชื่อว่าบ้านเขาราคาแพงกว่า รถของเขาบ้านของเขานะหรืออะไรพื้นที่ ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรทั้งหลายหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีมากกว่าไอ้สิ่งที่เขาซื้อ อันนี้ซื้อซื้อขายหวังพันกำไรชาติเดียวไม่ได้แบบว่าซื้อแล้วเก็บไว้นิ่งเลยนะแล้วก็เก็บไว้รอมันราคาขึ้นอะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นแค่ การพูดจาเพื่อจูงใจให้คุณมานั่งเล่นบิตคอยน์เท่านั้นเองนะครับการจูงใจให้คุณไปเล่นในสิ่งที่มันแบบว่าไร้อนาคตเนี่ยนะครับนะแล้วก็มันใครสร้างขึ้นมามันก็มีคนสร้างขึ้นมาเนี่ยครับนะพวกนี้สร้างมาต่อไปไปก็จะทยอยขายนะฟันกำไรไปก็จบแล้วนะครับนะแต่ว่า มันไม่ใช่ เรียกว่าเป็น decentralized finance เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะมันก็มีคนควบคุมมันอยู่ในคนสร้างบิตคอยน์มันยังไม่รู้มันไม่เอาเลยไม่รู้เลยมันเป็นใครใช่ไหมมันกลัวนะครับอาจจะเป็นพวกอาชญากรใหญ่ๆก็ได้นะครับอ่ะแล้วก็ไลฟ์กันพอสังเกตเพียงเท่านี้แต่ดูหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อบางท่านจะซักถามอะไรบ้างอันนี้เราก็ดูจากใน TikTok แล้วกันนะ TikTok เนี่ยนะครับ โอ้มีคนเข้าร่วมหลายท่านนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ตอบเม้นหน่อยครับคุณเฮโรอีกนะเม้นตรงไหนไม่รู้กันนะ เข้าร่วมแล้วอ้าวขอบคุณมากเลยนะครับเชิญเข้าร่วมอ้าวเชิญได้มาเชิญเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจเข้าร่วมแล้วนะครับโอ้ อยู่ตรงไหนนะอ้าวแขกรับเชิญยังไงนะ เพิ่งเพิ่งได้รับป้ายของขวัญนะป้ายของขวัญ คุณไฮโรอีกถูกใจเออถูกใจ แล้วแล้วถามตรงไหนผมยังหาไม่เจอเหมือนกัน love scene อะไร love carry ไม่ใช่ love scene love carry นะครับ อาจารย์คิดยังไงกับอสังหาริมยุคนี้บอกไปแล้วนะบอกไปแล้วลองไปฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับนะ แล้วก็หรืออยากจะรู้เรื่องอะไรถามมาได้เลยนะครับ นะหุ้นตัวไหนดีอันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นหุ้นนะครับผมมีเพื่อนคนเล่นหุ้น เป็นรุ่นพี่นะครับจบธรรมศาสตร์ด้วยกันตอนนั้น แกสอบได้ที่หนึ่งประเทศไทยนะตอนเข้าตอนตอนสอบเนี่ยแต่รุ่นผมมันไม่มีแล้วตำแหน่งนี้แต่ถ้ามีคงไม่ได้ที่หนึ่งแล้วแต่เพื่อนรุ่นพี่ผมเนี่ยได้ที่หนึ่งประเทศไทยไปเล่นหุ้นเจ๊งในนานาชเนี่ยนะครับ มีอีกไหม เข้าร่วมนะขอบคุณมากเลยที่เข้าร่วมนะครับ นะ ซื้อหุ้นดีไหมอ่านบอกแล้วนะครับผมไม่ได้เล่นหุ้นซะด้วยอ่าอุ้ยอยู่ตรงไหนเอ่ย มีคุณใบย่าด้วยนะมีชื่อแปลกดีนะครับขอบคุณมากเลยนะอุตส่าห์มานะ นะเพิ่งได้รับป้ายนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยยังไงมีอะไรถามมาได้นะอย่าได้เกรงอกเกรงใจนะครับนะ อันนี้ผมดูในใน TikTok นะ แม่พันธุ์ยังไงนะ เป่าๆด้วยนะครับขอบคุณมากเลย ไม่ดูบอลเหรออ๋อ บอลผมไม่ค่อยรู้จักนะรุ่นผมรุ่นผม ดูบอลเหมือนกันนะรุ่นผมเนี่ยแชมป์เนี่ยคือลีดยูไนเต็ดนะเดี๋ยวนี้อาจจะตกลองบอลไปแล้วใช่ไหมลีดยูไนเต็ด รู้จักไหมอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเดี๋ยวนี้แอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าสมัยรุ่นผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นแมนยูอะไรอย่างเงี้ยต้นนะ เออแล้ววันก่อนดูเปล่าแมนยูเตะกับผีแดงอ่ะ มันมากเลยนะเสมอกันสองสอง แมนยูเตะกับผีแดงอ่ะเคยดูเปล่า อันนี้แซวเล่นนะครับมันคือเจ้าเดียวกันแหละนะ หรืออาร์เซนอลเจอปืนใหญ่อะไรนี้ <laughs> มันแน่นอนเลยอาร์เซนอลเจอปืนใหญ่นะครับเข้าร่วมแล้วเออรู้สึกหลายท่านไม่ได้แสดงความเห็นเลยนะใน TikTok เนี่ยครับเดี๋ยวก็ร่วมบอกมากเลย เฮ้ยคุณเฮโรอีบอกอ่านเม้นอีกแล้วอ่านตรงไหนไม่รู้ <laughs> เออ อุ้ย อ่าหมดแล้วคุณเฮโรอีอ๋อเมื่อกี้ถามเรื่องหุ้นนะผมก็ตอบไปแล้วนะครับหุ้นผมก็ไม่ได้เล่นด้วยนะเกรงใจจริงๆเลยพับผ่าสิโอ้ใน TikTok นี่มีอยู่ หนึ่งจุดห้า พัน พันห้าคนนะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ใน Facebook เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะโอ้ใน Facebook นี่มีดูอยู่สิบสามท่านนะยังไงสงสัยต้องไปซื้อนะนะซื้อ ซื้อ หัวใจ กดถูกใจอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ผมไม่ซื้อหรอกครับพูดเล่นนะครับไม่ได้เป็นพวกดาราหรืออินฟลูที่ต้องมีแบบว่าคนมาติดตามให้ดูเยอะๆหลอกลวงประชาชนอันนี้ไม่ได้ทำอย่างนั้นอ่ะดูใน TikTok อ่ะ Facebook บ้างนะมีคำถามบ้างบ้าง บรรยากาศส่วนตัวอย่าง is watching อ๋อเป็นชื่อเขานั่นเองนะครับ นะ แล้วก็บรรยากาศส่วนตัวอ๋อเราดูแล้ว นะครับ คุณประสานแซ่โง่โอ้หลายท่านดูอยู่นะขอบคุณมากเลยนะครับมาช่วยกันดูนะ มีอีกไหมมีคำถามไหม ทีเด็ดหวยมีทีเด็ดหวยด้วย รู้สึกรู้สึกยังไงกับกลุ่มปลดกลุ่มชาวปลด เออผมก็เพิ่งเคยเข้าไปหนเดียวนะแต่ที่คุยกันเนี่ยก็สุภาพเรียบร้อยดีนะ นะไม่ได้มีอาจจะเป็นพวกผมแก่แล้วนะครับอาจจะเป็นพวกผมแก่แล้วก็เลยสุภาพเรียบร้อยดีนะครับแต่ก็คุยกันเรียบร้อยดีนะสุภาพเรียบร้อยดี นะบางคนบอกว่าอย่าไปคุยกับพวกชาวปดนะพวกนี้ พูดจาหยาบคายนะเออ มันก็ไม่เป็นอย่างที่ผมเห็นเบี้ยไม่อย่างที่ก็ว่ากันนะครับขอบคุณมากเลยนะที่ชวนไปไว้ว่างเราไปคุยกันต่อนะ คุณมาร์คอภิสิทธิ์ไม่ใช่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับคุณมาร์คบอกว่าสวัสดีครับดรจากไมเคิล จากไมเคิลครับยังไงมาคุณมาร์คบอกบอกมาจากไมเคิลนะเอาไมเคิลฝากบอกมามั้งสงสัยนะครับ สวัสดีครับคุณสุชาติครับคุณสวัสดีมานะครับอ่ะขอบคุณมากเลยนะเนี่ยในมือถือเนี่ยเห็นได้แค่สองความเห็นเนี่ยนะครับแต่รู้สึกว่าจะมีเยอะกว่านั้นนะอ่าดูในดูในเอ่อเรียกว่าอะไรนะเดสก์ท็อปแล้วกันนะครับดูในเดสก์ท็อปอ๋อคุณอัธพลบอกรอดูคริปโตล่มสลายอ๋อนะครับ บางคนบอกว่าเนี่ยมันอาจจะล่มสลายแต่ว่าหลังจากผมเสียชีวิตแล้ว <laughs> อาจจะเป็นไม่ได้เหมือนกันนะครับรอว่าดูกันต่อไปสวัสดีครับแล้วก็คุณมาร์กเนี่ยครับคุณมิสเตอร์ ลิฟวิ่งนะมิสเตอร์ลิฟวิ่งอะไรซอสนะครับแบงค์ไม่ค่อยอนุมัติมันแบงค์เนี่ยมันก็ play safe อยู่เรื่อยนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเราจะนั่นนะเราน่าจะบอกแบงค์ รัฐเนี่ยลดดอกเบี้ยเงินกู้ตอนนี้มันลดดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้ลงมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จิ๊บจ้อย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มันต้องลดดอกเบี้ยลงมาสัก สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแบงค์ทั้งหลายก็มีรายได้จากค่าธรรมเนียมเยอะแยะสารพัดอยู่แล้วนะครับนะดังนั้น น่าจะลดลงมาบ้างนะดอกเบี้ยเงินฝาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครึ่งดอกเบี้ยเงินกู้อาจจะ สี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่ง มันลดจาก ห้า หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยลดลงมาเนี่ยอาจจะลด สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าดอกถ้าเงินผ่อนเนี่ยนะถ้าดอกเบี้ยลด สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินผ่อนจะหายไปสิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะคนที่ผ่อนบ้านอยู่ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีเงินพอที่จะไปฉลองอย่างอื่นได้หรือไปลงทุนทางอื่นได้เศรษฐกิจเติบโตทันที นะต้องไปบอกธนาคารพาณิชย์ของธนาคารของรัฐเนี่ยลดก่อนเพื่อที่จะให้บังคับให้พวกรายใหญ่ๆทั้งหลายลดด้วย นะถ้าขนาดนี้ยังไม่ลดเนี่ยนะครับขอความร่วมมือแล้วก็ไม่ยอมไปเชิญแบงก์ชาติแบงก์นอกมาเลยแบงก์จากต่างประเทศเนี่ยมาแข่งขันเลยเพราะตอนนี้มันธุรกิจกึ่งผูกขาดมีแค่สิบห้าบวกแบงก์ใช่ไหมครับนะถ้าเรามีการแข่งขันที่สมบูรณ์เนี่ยนะคนอื่นก็คิดดอกเบี้ยถูกกว่าเราคิดดอกเบี้ยอย่างนี้เนี่ยเราก็สู้เขาไม่ได้ดังนั้นต้องมีการแข่งขันนะครับ ดูต่ออีกนิดนึงนะ ใน ใน ช่องมนซีช่างมนซีบอกสวัสดีครับนะขอบคุณมากเลยนะครับ มีเห็นได้นิดเดียวอะนะไม่รู้ทำไงแต่บางท่านที่ไลฟ์เฟซบุ๊กเก่งๆนี่จะไปมองเห็นหมดเลยนะผมก็เห็นแค่นิดหน่อยนั่นเองนะครับนะก็เห็นแค่นิดหน่อยนั่นเองสวัสดีครับนะจากไมเคิลออกมาพูดไปแล้วนะ อึชา อ่ะไม่มีโอเคถ้าไม่มีเราก็ว่ากันพอสังเขปเท่านี้นะครับไว้ว่างๆเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขสวัสดิ์ Good night ราตรีสวัสดิ์ครับ